เปิดวาล์วแก๊สตัวนี้ออก เอาแก๊สออกให้หมดนะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเอาน้ำใส่ครับ วิธีนะครับถอดวาล์วใหญ่นะครับ ออกจากถังแก๊สปิกนิกนะครับ ก็มีเครื่องมืออยู่สองชิ้นนะครับ ก็เป็นนี่ครับ เหล็กงัดยางกับประแจเบอร์ยี่สิบสองนะครับ นี่ สอดใต้นี้นะครับ เบอร์ยี่สิบสองเนี่ยลอดใต้คอนี้นะครับ แล้วก็บิด อันนี้เป็นเกลียวซ้ายปกตินะครับ ขันซ้ายปกตินะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผม เอาออกไปแล้วนะครับ ตอนที่ทำมันมันไม่มีคนช่วยจับ เดี๋ยวมาดูวิธีออกออกไง มาดูกันครับ เอาเหล็กนะงัดยางนะครับ เสียบไว้นี้นะครับ เสียบลอดไป นี้นะครับ ไปนะครับ นี้ บิดลงนะครับ มือหมุนได้ อันนี้ดูง่ายนะ แต่ตอนตอนที่ทำคนเดียวอะ ออกยากนะครับ เกลียวซ้ายออก เกลียวขวาเข้านะครับ ก่อนทำนะครับ เปิดวาล์วแก๊สตัวนี้ออก เอาแก๊สออกให้หมดนะครับ น้ำก็จะไปรองล่าง จนเต็มรูแล้วก็ดันแก๊สออกมาในนี้นะครับ น้ำก็เต็มแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้นะครับ